สวัสดีครับผม BNK บ้านสำเร็จรูปนะฮะจากเพจบ้านน็อคดาวน์กาฬสินธุ์นะฮะกล่าวทักทายสวัสดีท่านลูกค้าที่เคารพทุกท่านนะฮะ วันนี้ทางเพจจะมารีวิวตัวบ้านไซส์กลางให้ชมกันสักชุดนะฮะ ชุดนี้ลูกค้าจากจังหวัด สุรินทร์นะฮะอำเภอศรีขอรภูมินะฮะสั่งจัดทำ1ชุดนะครับ มิติตัวบ้านนะฮะตัวนี้ยาวตัวบ้านยาว7เมตรนะฮะกว้าง3เมตร30พร้อมชุดระเบียง3 คูณ 2เมตรนะฮะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดชุดนี้ 29.1 ตารางเมตรนะฮะสเปซด้านในก็จะแบ่งเป็น1นอน1โถง1น้ำนะฮะ ประตูลงหลัง พร้อมชุดตู้เก็บของหน้าห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวผมพาชมทั่วๆนะฮะ เซตนี้สเปซด้านในลูกค้าเลือกได้หมดนะฮะจะขึ้นด้านซ้ายด้านขวาห้องนอนอยู่ฝั่งไหน ห้องโถงอยู่ฝั่งไหนบอกเราได้ฮะเราทำตามความต้องการของลูกค้าที่จะไปใช้สอยใช้ประโยชน์ให้เข้ากับพื้นที่ของเรานะฮะ สั่งเรามาได้หมดนะฮะ สีบ้านลายกระเบื้องลายวอลเปเปอร์เลือกได้ทุกจุดนะฮะ เช่นเคยนะฮะโครงสร้างเราเหล็กกัลวาไนซ์เคลือบกันสนิมให้ทุกจุดนะฮะ ผนังด้านนอกจะเป็นไม้ฝาเชอร่านะฮะบวกด้วยสมาร์ทบอร์ดความหนา 8 มิลลิเมตรนะฮะ ผนังด้านในยิปซัมฉาบเรียบ ความหนา 9 มิลลิเมตรนะฮะ ปิดทับด้วย วอลเปเปอร์ ลายที่ลูกค้าเลือกนะฮะ หรือจะทาสีก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนนะฮะ ลูกค้าสั่งเพิ่มเหล็กดัดทุกจุดนะฮะเดี๋ยวพาชมรู้ทั่วฮะ เรียนเชิญเข้ามาชมงานเราได้นะครับที่โรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองนะฮะ มีอะไรสอบถามได้ในเพจเลยนะครับตอบทุกคำถามหรือโทรมาตรงๆเลยก็ได้เลยครับผม ผมพาชมข้างหลังก็จะมีบันไดลงหลังนะฮะ ผมพาชมทั่วๆกันไปเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะในห้องนอนเราก็จะมีบิวตู้เสื้อผ้าให้เสร็จสรรพพร้อมชั้นเหนือ ตู้ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ สีบ้านลายกระเบื้องทุกจุดทุกที่ลูกค้าเลือกได้ตามความต้องการนะครับแปลนบ้านสเปซด้านในจะเป็นยังไง บอกเราได้ทุกจุดทุกที่นะฮะ เราทำตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วนะฮะ BNK บ้านสำเร็จรูปนะฮะ บ้านสวยอย่างเดียวไม่พอฮะต้องปลอดภัยด้วยระบบไฟฟ้าเราร้อยท่อให้ทุกจุดนะฮะเพราะบ้านเราเหล็กทั้งหลังไม่มีไม้แซมนะฮะ ระบบไฟฟ้าต้องย้ำกับลูกค้าเป็นพิเศษนะฮะ ทำเล่นๆไม่ได้นะฮะ ระบบชุดหม้อตัดไฟ 63 แอมป์ สีชนอนพร้อมกันดูดกันช็อตให้เรียบร้อยฮะยกไปติดตั้งเราตอกแท่งกาวสาดินฮะลูกค้าเสร็จสับนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะฮะ ระเบียงด้านหน้าขึ้นด้านขวามือนะฮะ ลูกค้าจะขึ้นซ้ายขวาด้านหน้าบอกเราได้หมดทุกจุดนะ นี่มาด้านหลังนะฮะ ตัวนี้ออกแบบใหม่หมาดๆนะครับ ย้ำอีกทีครับ มิติตัวบ้านยาว7เมตรนะฮะ กว้าง3เมตร30ฮะ พร้อมชุดระเบียง3คูณ2เมตรชุดหลังคาเป็นแมทเทิลชีตติดฉนวนกันความร้อน PE 5มิลลิเมตรนะฮะตามมาตรฐานของเรา หรือลูกค้าอยากจะเพิ่ม ฟังก์ชันตัวนี้เป็น PU ก็แล้วแต่ลูกค้าครับเพิ่มส่วนต่างไปนะครับผม เดี๋ยวพาชมทั่วๆเดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อนะฮะ ชุดนี้ลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะอำเภอศรีขอรภูมินะฮะสั่งจัดทำ1ชุดนะฮะ BNK บ้านสำเร็จรูปนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ มีติดตัวบ้านตัวนี้ยาว7เมตรนะฮะกว้าง3เมตร30พร้อมชุดระเบียง3คูณ2เมตรนะฮะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 29.1 ตารางเมตรนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 355,000 บาทนะฮะ ราคาปรับไปตาม วัสดุ ต่างๆนะฮะตอนนี้เหล็กขึ้นไปเกิน 100% ไปแล้วนะฮะคงทราบกันดีนะครับผม ชุดนี้ราคา 355,000 บาทนะฮะราคายังไม่รวมค่าขนส่งนะฮะค่าขนส่งแล้วแต่ระยะทางลูกค้าใกล้ไกลไม่เท่ากันนะฮะชุดนี้ใช้รถขน2คันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวพาชมด้านในต่อเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวชมด้านในกันต่อกันเลยนะฮะขึ้นมาก็จะเป็นบันได3ขั้นนะฮะ ขาเสาเราสูง60เซนนะฮะตามมาตรฐานเรานะฮะ บันได3ขั้น ขึ้นมาก็จะเจอระเบียงขนาด3คูณ2เมตรนะฮะ พื้นที่6ตารางเมตรนะฮะ มีม้านั่งด้านข้างและด้านหน้านะฮะ ตัวนี้ลูกค้าจะขึ้นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าสั่งเราได้หมดทุกจุดนะฮะ ครับพาชมทั่วๆกันเลยนะฮะ โอเคครับเข้ามาก็จะเจอประตูขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะฮะ ประตูบานเลื่อนหน้าต่างบานเลื่อนทุกจุดมีมุ้งลวดให้เสร็จสับทุกจุดนะฮะ เข้าชมนะฮะ เข้ามาก็จะเจอโถงนะฮะ ขนาดห้องโถงกับห้องนอนเนี่ยขึ้นกับเจ้าของเลยนะฮะว่าจะให้เราทำตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็กบอกเราได้ทุกจุดนะฮะตัวนี้ลูกค้าก็เลือกห้องนอนจะใหญ่กว่าห้องโถง นิดนึงนะฮะ เอามาเจอโถงแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ชุดตู้เก็บของหน้า ห้องน้ำนะฮะ หรือจะเป็นเคาน์เตอร์ซิงก์ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะฮะ ลูกค้าจะเลือกเป็นเคาน์เตอร์ซิงก์หรือจะเป็นตู้เก็บของอย่างนี้ก็ได้นะฮะประตูลงหลัง ลูกค้าก็จะต่อออกครัวด้านหลังนะฮะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวพาชมด้านห้องนอนกันต่อนะสายไฟที่ร้อยท่อไว้ตรงนี้ทุกจุดนะฮะในห้องโถงและห้องนอนไว้เพื่อให้ลูกค้าติดตั้งแอร์ฮะให้ช่างมาตัดติดตั้งได้เลยนะฮะเราร้อยท่อไว้ให้แล้วนะฮะไม่ต้องไปเดินรางให้ยุ่งยากนะฮะเข้าห้องชมห้องนอนกันนะฮะ ฝ้าหลุมจะมีทั้งห้องนอนห้องโถงให้นะฮะตีฝ้าหลุมให้เสร็จสรรพนะฮะ ตัวห้องนอน ก็จะมีตู้เสื้อผ้าพร้อมชั้นวางเหนือตู้บิวให้เช่นเคยนะฮะ ลายกระเบื้องลายวอลเปเปอร์ทุกจุดทุกที่ลูกค้าเลือกได้ตามความต้องการนะฮะ พาชมทั่วๆไปเลยนะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะมิติตัวห้องนอนห้องโถงลูกค้าเลือกได้นะฮะจะเอาห้องไหนใหญ่ห้องไหนเล็กลูกค้าเลือกได้บอกได้ เราทำตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มตัว ที่แขวนผ้าม่านนะฮะเราก็ติดตั้งให้เสร็จสรรพนะฮะโอเคครับพาชม ห้องโถงและห้องน้ำกันต่อนะฮะ ย้ำอีกทีครับมิติตัวบ้านตัวนี้ยาว7เมตรนะฮะกว้าง3เมตร30พร้อมชุดระเบียง3 คูณ 2เมตรนะฮะชมห้องน้ำต่อกันเลยนะฮะ ตัวห้องน้ำของเราก็เช่นเคยนะฮะแยกโซนเปียกโซนแห้ง ชัดเจนทุกจุดนะฮะ สุขภัณฑ์ครบเซตอย่างที่เห็นนะครับในราคา335,000 บาทนะครับขออภัย ตัวโซนเปียกก็จะมีพัดลมดูดอากาศช่องแสงนะฮะเครื่องทำน้ำอุ่น ใต้เครื่องทำน้ำอุ่นเราก็จะมีก๊อกอีกหนึ่งตัวฮะสำหรับคนไม่ชอบฝักบัวนะฮะใช้ถังมารองได้นะฮะ ลายกระเบื้องทุกจุดทุกที่บอกเราได้หมดนะฮะ โอเคครับ BNK บ้านสำเร็จรูปนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะบ้านสวยอย่างเดียวไม่พอฮะต้องปลอดภัยด้วยครับผมโอเคครับ พาชมกันทั่วๆนะฮะฟ้าหลุมทุกจุดนะฮะ หม้อตัดไฟ 63 แอมป์พร้อมกันดูดกันช็อตให้เรียบร้อยนะฮะ หน้าต่างทุกบานบานเลื่อนประตูหน้าต่างบานเลื่อนทุกจุดมีมุ้งลวดให้เสร็จสรรพนะฮะหม้อตัดไฟ 63 แอมป์สีชนอนพร้อมกันดูดกันช็อตให้เรียบร้อยนะฮะ หน้าต่างทุกจุดประตูบานเลื่อนทุกจุดมีมุ้งลวดให้เสร็จสรรพนะฮะ โอเคครับแผนชมทั่วๆฮะลายกระเบื้องลายวอลเปเปอร์เลือกได้ตามความต้องการนะฮะ ความต้องการของลูกค้าก็คืองานของเรานะฮะ สั่งเราได้ทุกจุดทุกที่นะฮะ ฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนอยากมีบ้านคุณภาพนะฮะ BNK บ้านสำเร็จรูปนะฮะจากเพจบ้านน็อคดาวน์กาฬสินธุ์นะฮะ เข้าชมเยี่ยมชมโรงงานเราได้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะ เดี๋ยวผมพาแผนด้านนอกอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ โอเคครับมา ด้านนอกอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสู่สังคมไทยนะครับ BNK บ้านสำเร็จรูปนะฮะจากเพจบ้านน็อคดาวน์กาฬสินธุ์นะฮะขอบคุณมากครับผม